อันธรรมยังเมตตาพระรังกรรมาเสอาหังสุขิโตโหมิีขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุโขโหมิจงเป็นผู้ไรทุกอาเบโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอาพยาปโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดทาเพสัตาสุขิตาหนุนตุอสัตว์ทังหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข ตาเพสตาอาเบราหุนตุข้อสัต์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรตาเพสตาอภพยาปช,ชาหุนตุข้อสัต์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันตาเพสตาอานิฆาหุนตุ อสัตชังหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ตาเพสตาสุขีอัต,ตานังปาริหารันตุอสัตชังหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดตาเพสตาสภะทุคขาปามุนจันตุอสัตชังหลายทั้งปวง จงพ้นจากทุกทั้งมวลตาเพัตาละทธาสัมปติโตมาบีคาฉันตุขอศว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดตาเพัตาสภาทุกขาปัมโุนจันตุขอศา์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกทั้งมวล ตาเพสตาลาธาสัมปัติโตมาวิคัฉันตูข้อศาสทั้งหลายทั้งปวงต้งอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วตาเพสัตากรรมมัสกากรรมมัยาธากรรมโยนิกรรมมพันทุกรรมมปฏิสารณา ศาตร์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยจังกรรมังกฤตสันติกันละญาณวาปาปะกังวาตัสสาทาทยาะชาภวิสันติ จากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป